สวัสดีครับ มื้อนี้ตาพลมาติดตามการปล่อยแหนแดงเนาะ ตาพลที่ปล่อยเอาแหนแดงมาปล่อยหนองนี่ก็รู้สึกว่าหลายพอสมควรนะครับ แต่ว่าการมาติดตามผลงานล่ะรู้สึกว่า <laughs> ผิดหวังนะครับ แหนแดงก็กลายเป็นแหนแดงจริงๆ นี่เห็นไหมตายเลยนะครับ อุ้ยบ่เกิดเลยแหม ไม่เกิดนะครับ นี่กลายเป็นแหนแดง ถ้าเป็นลักษณะนี้นี่คือบ่รอดนะครับ ตายแล้วบ่เกิดนะครับ กะส่วนหนึ่งตาพลนี่บ่แน่ใจนะว่าเพราะอิหยัง กะเพราะว่าหนึ่งละมันลกไปหรือเปล่าก็บ่รู้เนาะ ตัวนี้มันจะลกไปหรือเปล่า มันทำให้ แหนแดงไม่เกิดอหย่างประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันมีแหนจอก มี ผักอีหยังอันนี้ เขาเอิ้นผักหมเหือด ผักหมข้วยอีหยังนี่ ผักขะแยงข้วยอีหยังประมาณนี้เนาะ มันเลยบ่เกิดก็บ่จัก อันนี้ตาพลก็บ่แน่ใจคือกันนะครับ แต่สิ่งที่หนึ่งที่ตาพลพ้อนะครับ ตอนนี้เนาะ โอ้ ปลาลูกคอกครับ ปลาลูกคอกหรือว่าปลาคอนั่นล่ะ บ้านเฮาเอิ้นปลาคอ แล้วภาษาไทยนี่จะน้อยกับปลาช่อน เออ อู้ มันเป็นจำนวนบ่แม่นน้อยๆแหม น่าจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 กว่าตัวนะครับนี่ โอ้ย ถ้ามันรอดเหมือนได้นี่ เดี๋ยวตาพลจะซูมมาแล้วมันจะได้ มันจะติดไหม มันตัวเล็กจริงๆครับ เพิ่งบ่อมื้อกลางเช้านี่บ่จักเด้อนี่ นี่เลยครับ โอ้ย เดี๋ยว เยอะมากเลย นี่ครับ เป็นฝูงเลยครับ ยาวไปนู่นนะครับ โอ้ย ปลาตัวนี้ครับ ถ้าเป็นปลาตัวเดียวก็สิใหญ่คักอยู่ดอก โอ้ย หลายแฮงนะครับ หลายแฮง น่าจะบ่วังเช้านี่ล่ะนี่ แตกวังเช้านี่บ่จักตรงนี้ หลายแฮงนะครับ ประมาณ 2-3 หมื่นตัว โอ้โห หลายอีหลีวะ แน่นอนแน่ น่าจะเป็นปลาตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับนี่ น่าจะตัวที่ใหญ่ที่สุดมากๆเลยเนี่ย โอ้ย เห็นบ่ เห็นบ่ครับ เห็นไหมครับ นี่ขนาดนี้เลยครับ โอ้ เขาใหญ่มากเลยนะครับนี่ ฝูงใหญ่แฮงอีหลีนะครับ ไปนู่น โอ้ย คุณ โดยปกติเขาก็จะบ่น่าจะหลายปานนี้นะ ปลาตัวนี้ก็น่าจะเป็นปลาตัวที่ใหญ่สุดอยู่ดอก เพราะว่ามีลูกหลายแฮง ไข่หลายแฮงว่าซั่น เป็นหมื่นๆ 20,000 ตัวนี่ เห็นจะได้เอา เป็นหลายหลายไปพุ่นนะ โอ้ เยอะแยะจริงๆครับ ระยิบระยับเต็มไปหมดเลยครับ ตึมไปเลยครับนี่ พูดกำลังไปพูดนะครับ เนาะ อาจจะซูมมาบ่ค่อยได้ปานใด ใหญ่มากครับ ใหญ่มาก ฝูงใหญ่มากเลย โอเคครับ แหนแดงบ่เกิดนะครับ แหนแดง แหนแดงไม่เกิด แหนแดง แหนเขียว กลายเป็นแหนแดงไปแล้วนะครับ ไม่เกิด เจอแต่ปลาลูกคอกฝูงใหญ่นะครับ เพิ่งบ่อหว่างเช้านี่ ใหญ่แฮงนะครับ นี่เลย เจอไหมครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้เจอไหมครับ โอ้ หลายหลายหลาย เยอะมากๆ ตาพลคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 เป็นฝูงใหญ่แฮงแหม 30,000 ตัวนี่นะ ถ้าแม่นเขารอดอยู่ที่ประมาณ 1,000 โตนี่ก็ โอ้ ก็ถือว่าคักเติบอยู่เด้ เพื่อเขาใหญ่เนาะ เขาก็จะออกจากสระ แล้วก็จะมาอยู่ที่นี่เนาะ เป็นบริเวณนี้แหละนะครับ เขาก็จะมาอยู่นี่ ขึ้นไปนู่น ใกล้ๆ พุ้นละ ขึ้นไปฮอดพุ้น พุ้น พุ้น พอไปว่อยพุ้นละนะครับ พื้นที่ตรงนี้ 12 ไร่ ถ้าเขาอยู่ตรงนี้เนาะ รอดจัก 1,000 โตนี่ก็ โอ้ พอได้ใส่เบ็ดอยู่นะครับ พอได้ใส่เบ็ดอยู่ เห็นไหมครับ เยอะมากจริงๆ เยอะจริงๆ ครับ เยอะจริงๆ หลายคัก หลายคัก นี่เลยครับ ปูมาแล่น ลักษณะของการแล่นเนาะ ปลาลูกคอกนี่เขาจะไปเป็นฝูงเลย เขาจะไปเป็นฝูง วิ่ง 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 วิ่งไปอ้อม อ้อมไป เขาจะมีหัวหน้า เหมือนจะมีหัวหน้าหมู่อย่างประมาณนั้นแหละ เหมือนเขาจะมีหัวหน้าเขาพาไปสินะ เขาก็จะแล่นอ้อม อ้อม อ้อมไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ ไปทางไหนก็ไปเป็นฝูง ไปเป็นทีม อย่างประมาณนั้นนะ แต่เขาก็บ่อันนั้นเด้ เพราะว่าหน้าฝนมา หน้าเกิดมีพายุอิหยังมาจั่งซี้ เห็นบ่ เขาก็จะโดดไปเอย บื้นไปอิหยังประมาณนี้แหละ พวกปลาค่อนี่เขาเก่งอยู่แล้ว เขาถนัดอยู่แล้ว เรื่องการกระโดด เรื่องการบื้นไปนี่ไปหั่นนี่เนาะ เขาเก่ง ปลาค่อปลาช่อนนี่ อาจจะไปอยู่นาผู้นั้นแน่ นาผู้นี้แน่ ใส่เบ็ดใส่ก้าง ถือไปสู่บ่องสู่บ่อนนั่นล่ะ จักหน่อยก็บ่อึดแนวอยู่แนวกินดอกเนาะ อยู่บ้านเฮานะครับ เยอะแยะไปหมด ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ